ต้นเผือกมันคือเผือกนะคะ แล้วข้างในใต้ดินก็จะมีหัวเผือกด้วยนะคะ คิดแล้วจิตใจเราอ่ะมันไม่ได้แบบจดจ่ออยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ได้กินดอกแคแล้วจ้า ค่ะทุกคนดอกแค อันนี้เป็น2ดอก3ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำค่ะทุกคนเอา เด็ดสุดๆคือดอกแคนะคะ พี่ชินชอบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียว
อร่อยมาก
ตัวยิ่งยิ่งกลัว เอาจริง เราใส่กับอันนี้ วันนี้ซอใช้ปลาโชกี้นะคะ ชื่อเกาหลีชื่อโชกิเป็นปลาเกาหลีเป็นปลาขาวปลาขาวทะเลค่ะ ไม่มีก้างข้างในไม่มีก้างนะคะ เนื้ออร่อยคล้ายๆเนื้อปลา มันจะมีฤดูที่มันมีไข่ด้วยนะคะ ท้องตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยไข่ค่ะ อร่อยมาก ไข่มันจะมันๆ หมักด้วยเกลือค่ะ เราก็จะมาตัดพริกกันนะคะ อันนี้แถวนี้เป็นพริกเกาหลีหมดเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ทุกคนมันคือต้นเผือก มันคือเผือกนะคะ แล้วข้างในใต้ดินก็จะมีหัวเผือกด้วยนะคะ นี่ แม่เพิ่งปลูกเมื่อต้นปีที่แล้วค่ะ เมื่อต้นปีไหนนะ เมื่อต้นปีนี้ ปลูกเมื่อต้นปีนี้ค่ะ ปลูกเมื่อต้นปีนี้มันโตเร็วมาก นี่นะคะทั้งสวนเลยค่ะ ตัดไปทั้งต้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาเชื่ออีโอเคให้อยู่มาปะแล้วก็ซอส ชีอินแห่ มาอินค่ะมา อ๋อพอที่ถอนนี่คือมันหนาวแล้วนะทุกคนเพราะเดี๋ยวต้นมันก็จะตายแล้วค่ะแล้วก็ถอนไปหมดเลย ถอนต้นพริกนะคะ ก็ไม่ยากค่ะทุกคน แล้วก็โยกโยกต้นมันไปนะคะ ด้านข้าง แต่ว่าถ้าบ้านเราอากาศร้อนถอนยากหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วดินมันก็จะแข็งเนาะ เดี๋ยวนี้ที่เกาหลีดินอ่อนนะคะ เพราะว่ามันมีฝนมันมีหมอกลงนะคะ ดินยังชุ่มๆค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นเลยค่ะ เนี่ยง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงมาก ตอนนี้ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ อุ้ยทุกคนวันนั้นนะ เดี๋ยวซอเล่าอะไรให้ฟัง <laughs> ซอใช้เกี่ยวเนี้ยนะคะ ไปเก็บใบกะเพรา แล้วซอไม่ได้ใส่ถุงมือใช่ไหม แล้วก็เก็บใบกะเพรา ใจมันลอยค่ะ เราคิดเรื่องอื่นอยู่นะ แล้วเราก็กำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ แล้วก็คิด แล้วจิตใจเราอ่ะ มันไม่ได้แบบจดจ่ออยู่ตรงเนี้ยค่ะ ทุกคนตัดใบกะเพรา ตัดไปทุกคน ปึ๊บ แบบเนี้ยค่ะ อย่างแรง แล้วก็เอาเนื้อตรงนิ้วโป้งซอนะคะ นิ้วโป้งตรงเนี้ยค่ะ ออกไปหมดเลยนะคะ แล้วเลือดสาดกระจายเลยค่ะ โอ้ น่ากลัวมากค่ะ ซอยังมีคลิปวิดีโอนั้นอยู่นะคะ เลือดออกเยอะมาก เสียงสั่นเพราะว่ามันหนาวค่ะ น่ากลัวค่ะ ต้องใส่ถุงมือนะคะ นี่ค่ะ ถอนอย่างนี้เลย เราดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ มันยากค่ะทุกคน ดึงยากแล้วต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะ ยกไปข้างหน้า ยกไปข้างหลัง ยกซ้าย ยกขวา แล้วก็หมุนค่ะ หมุนแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ดึงง่ายขึ้นนะคะ นี่ ง่ายๆเลยค่ะ วิธีการดึงเสาออกนะคะ ต้นพริกก็เหมือนกันค่ะ โอ้ย ลูกเกาลัด มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย ปักมือซอ มันทิ่มมือค่ะ ต้นพริกก็เหมือนกัน โยก เอาโอ้ย ยังไม่ทันโยกเลย โยกซ้าย โยกขวา แล้วก็หมุน นี่ค่ะ โยกไปโยกมา แล้วก็ดึงขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะซอก็อยู่ที่ต้นดอกแคแล้วซอก็มีอะไรจะมาให้ทุกคนดูด้วยค่ะ ทุกคนดูแล้วทุกคนจะต้องตกใจไปกับซอนะคะ ทุกคนเห็นแล้วจะต้องตกใจแล้วก็ดีใจด้วยค่ะ ก็คือต้นแคซอมันออกดอกเพิ่มค่ะ แล้วก็เป็นดอกใหญ่แล้วนะคะ ดอกที่ซอพาทุกคนดูตรงนู้นน่ะ ตอนนี้ก็บานแล้ว เดี๋ยว ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันผ่านมากี่อาทิตย์แล้ว ตั้งแต่วันนั้นที่เราดูกัน ที่ซอบอกว่าซอเจอดอกแคค่ะ นี่มันเพิ่งจะบานค่ะ ได้กินนะทุกคน เนี่ยได้กิน2ดอก โอ้ซอดีใจมากแล้วซอคราวนี้ซอก็เลยไปส่องดูนะคะ อ้าวแล้วอยู่ๆก็เจอเพิ่มค่ะคราวเนี้ย นี่ทุกคนเห็นดอกแคไหม ได้กินเฉยแล้วก็ตรงนู้นอีกค่ะ เป็นพุ่มๆ โอ้ยมันอยู่ข้างในนะแต่หนูไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเก็บกันค่ะ ว่าจะไม่ได้กินแล้วเนาะ ได้กินดอกแคแล้วจ้า อันนี้กำลังจะบานค่ะ มี1 2 3 มีอีก3พวงกำลังจะบานนี่ค่ะทุกคน ดอกแคดอกแค ดอกแคมาแล้วจ้า โอ้ยเนี่ยต้นนี้นะคะ อย่างหนาเลยค่ะ โอ้นานกี่ปีแล้วเนี่ยที่ซอเพิ่งจะได้กินดอกแคนี่ค่ะ ดอกแค ดีใจมากเลยค่ะ ได้กินดอกแคด้วย เดี๋ยวนี้เอาไปใส่อาหารกันนะคะ ค่ะพริกแก่อันนี้นะคะ แม่ก็จะเอาไปทำเป็นพริกดอง ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวซอจะพาทุกคนเอาไปทำอาหารวันนี้ค่ะ อร่อยมาก แล้วก็ผักของเราในวันนี้นะคะ เลิศเลิศ นี่เป็นผักที่หายากนะคะ หากินยากในเกาหลีสุดๆเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้กินง่ายๆ แต่ซอก็ได้กินค่ะ ปีนี้เกือบไม่ได้กิน ได้กินเฉยเลยนะคะ ดอกแคนี่ยิ่งหายาก อันนี้มะเขือพวงนี่ก็ยากค่ะ อันนี้พอปลูกได้ พอปลูกได้ พอปลูกได้ค่ะ โอ้ยผักน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราเข้าครัวไปทำอาหารกันนะคะ ใส่ปลาที่เราหมักเกลือไว้ลงไปเลยค่ะ มะระค่ะ มะเขือพวงค่ะ เด็ดเลย เดี๋ยวผักอ่อนๆนะคะ เราค่อยใส่ทีหลัง นึ่งอันนี้ให้สุกก่อนค่ะ คั่วพริก กระเทียมหัวหอม ตำประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้แหลกมาก ไม่ต้องให้ละเอียดมาก ทีเด็ดเลยค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปนะคะ ปลาร้าตัวค่ะ ปลาร้าปลากระดี แล้วก็มีปลาเข็งด้วยนะคะ ก็คือปลาหมอค่ะ อันนี้ปลาหมอ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ลงไปสักนิดนึง มะนาวนิดนึงค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือผงชูรส ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ถ้ามันจืดเราค่อยเติมน้ำปลาทีหลังนะคะ หอมมากเลยค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ ผักชีค่ะ ตำแจ่วปลาร้าสดแซ่บๆค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ จ้ำๆค่ะ รับรองอร่อยมากค่ะทุกคน พริกอ่อนค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ ใส่เห็ดค่ะ และที่เด็ดสุดๆคือดอกแคนะคะ ปิดฝาค่ะ เห็ดดอกแคและพริกนะคะ สุกแล้วก็กินได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ปลาพ่อปู่ชอบกินค่ะแม่ย่าก็ชอบผักเยอะยิ่งชอบค่ะ เราก็ต้องเขียนโน้ตแปะไว้แบบนี้นะจ๊ะพ่อปู่แม่ย่าเห็นก็อ๋อ โอเคเอาไว้พ่อกับแม่แล้วโอเคขอบคุณมากแกก็จะจัดการเลยนะคะสามีจ้ะไก่ทอดแล้วก็
<laughs>
สไปซ์
สไปอะไร
สไปซ์ชื่อโซจู
อ๋อสไป
ปั้นข้าวเหนียวอย่างนี้นะคะ
고 생했 어
<laughs> ปั้นข้าวเหนียวทุกคนปลาร้าสดนะคะเอามาตำแจ่วแบบนี้นะคะอร่อยมากนะ โอ้โหคำใหญ่ๆปลาร้าสดนะคะเอามาตำแจ่วแบบนี้นะคะอร่อยมากนะ โอ้โหคำใหญ่ๆ
공부 아 เดินไม่ชอบ
เดี๋ยววัวกินไม่ได้หรอกแบบเนี้ย เดี๋ยววัวกินไก่ทอดอ่ะ แล้วก็กินปลา อร่อยค่ะดอกแคค่ะทุกคน
오크라 맛있다. 음. ไม่ชอบแต่อยากกิน
จ้ำ
ไม่เข้าใจ
พี่ชินไม่ค่อยชอบหรอกค่ะแจ่วปลาร้าแบบเนี้ยไอปลาร้าตัวยิ่ง <laughs> ยิ่งกลัว เอากิน แล้วก็ใส่กับอันนี้กระเจี๊ยบโอเค
อืมก็จะอร่อย
ใส่ปลาด้วยครับ กระเจี๊ยบอร่อยไหม
อืม พริกอร่อย
พริกค่ะ
내일도 추워요.
วันนี้16องศาค่ะหนาวหนาว พ่อกับแม่น่ะกินข้าวต้มกับเพื่อนค่ะ เพื่อนมาหาแล้วก็พากันทำข้าวต้มอุ่นๆกิน คนแก่เขาหนาวนะคะ กินข้าวกับเพื่อนเสร็จก็เข้าบ้านแล้วค่ะ เห็ดค่ะ
เมื่อวานไม่ใส่เสื้อผ้าวันนี้ใส่เสื้อผ้า หนาวมาก
ไม่ใช่
네
อากาศเย็น
อืมไปมอง
พริกอ่อนค่ะ น้ำเจียวปลาร้า
เยอะๆ คิดถึงพ่อใช่ไหม
ปลานึ่งค่ะ อร่อย
맥주 줄까?
โคก
ไม่เอาค่ะ บวบค่ะ บวบนึ่ง อืม อันนี้อร่อยมาก
ไม่ขมหวาน นิ่มใช่ไหม
นี่ให้ยโบนะ
วันนี้เหนื่อย ใช่ไหม
ไข่เสริม
ทุกคน
อันนี้ 난 힘들어.
여보
안 힘들어.
안 힘들어? อืม ทำไมไม่ ต้องกินที่เรากินได้
อืม กินอะไรก่อนเนี่ย มะเขือพวงค่ะ อืมอร่อยอร่อย แซ่บมากเดี๋ยวพวกเอาเสียงทีวีลงอีกนิดนึงดีไหม
อืมใช่ ดีไหม
เออดีค่ะ มา กินบ่อยๆแล้วก็อร่อย
อืมใช่
อืม
ตอนนี้กินได้
เพราะว่าครั้งแรกกินก็ตกใจไงไม่เคยกิน กินบ่อยๆก็อร่อย
อืม อืม
เห็นไหมไม่เป็นไรโอ้ยโบเห็นฉันเทเห็นไหมคะไม่เป็นไรค่ะอร่อย
อืม
ปลาร้าเกาหลีก็มีค่ะปลาร้าตัว โอ้ทุกคนแจ่วปลาร้าอร่อยจริงๆอู้ยังแซ่บเลยค่ะ อืม
อาหารอีสานใช่ไหม
อืม
อืม
เห็ดค่ะ อืม ไม่ค่อยได้กินปลาเลยอ่ะ ปลานึ่งค่ะ
อืมใช่ไหม อืมกินดีมาก
อืม โอ้อร่อยยิ่งอากาศหนาวๆนะ กินพวกปลานึ่งนึ่งปลาเนี่ยค่ะเข้ากัน โอ้ยดอกแคดอกแค ดอกแคนะจ๊ะ เทปอากาเชีย
อ๋ออาคาเซีย
อืม
อร่อย
แล้วก็อาก็เชียว
ไม่มี
อืม맛있어요
ดอกไม้
อืม
อ๋อจริงเหรอ
ชอบอืม
ผมคิดผิด
네ชอบอืม와요
พริกหน้าพริกอ๋อ
นี่ อาก็เชียวอืม
อืม ก็เลยไม่เผ็ด
อืม
อืม
อืม ฟิน มะเขือพวงค่ะ
โอ้น่ากิน
อืม อืม เห็นไหมยายโบกินได้
อืม
เพราะว่าสลันใส่พริก กระเทียม
กระเทียมอร่อย
จุกพาชาลด
อืม
แล้วก็หอม
ย่างผักอ๋อพริกดีอืมอืม
อ่าใช่ค่ะมันก็เลยหอมมันไม่มีกลิ่นปลาร้าเลย อืมอืมกินเก่งจัง อืม
แต่เผ็ด
โอ้มัสตา
อ๋อเผ็ด
อืมเผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ด อืมอร่อยค่ะทุกคน คุยค่ะคุยอันนี้มีปลาร้าตัวติดเข้ามาติดมาด้วยนะคะมีก้างด้วยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
มันเป็นก้างอ่อนๆค่ะเคี้ยวได้ปลาร้าปลากระดี
ปากกาดิ
อืมปลาร้าปลากระดี
ปลาปากกาดิอืม
อืม อร่อย เจี๊ยบ
อ๋อ
พริกอ่อนค่ะ
อ๋อ
เราต้องจ้ำปลาร้าก่อน จ้ำปลาร้าเสร็จแล้วก็เอามา คุยใส่กับเนื้อปลาค่ะโอ้ อืม อืม อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อิ่มอิ่มแล้วก็อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ปลาร้าที่เหลือนะคะ เก็บใส่กระปุกไว้ค่ะทุกคนแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็อยู่ได้นานเลยค่ะ อยากจะเอาออกมากินเมื่อไหร่เราก็มาตักใส่ถ้วยนะคะ ออกมาจ้ำๆกินเหมือนเดิมได้เลยค่ะ อร่อยคือเก่า